สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เปิ้ลนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ตั้งใจว่ารถคันถัดไปที่จะซื้อก็จะต้องเป็นรถ อี วี แล้วก็พอมาเจอ ORA Good Cat ครั้งแรกที่เห็นก็คือตกหลุมรักเลย โดดเด่น สวย น่ารัก ดูในรูปเหมือนจะเล็ก แต่ว่าความเป็นจริงไม่เล็กเลยนะคะ ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง รถคันนี้นะคะเป็นรุ่น สี่ร้อย Pro แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องไข่แดงค่ะ ถึงจะเป็นรุ่นแค่ สี่ร้อย แต่ก็ไปไหนมาไหนได้ไกลกว่าที่เราคิดนะคะ ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้เหลือๆเลยค่ะ ด้วยช่วงล่างที่แน่นมากค่ะ ขับ ร้อย สี่ร้อยห้า ก็คือไม่รู้สึกเลยว่ามันโคลงเคงอะค่ะ เป็นคนที่ชอบดำน้ำมากๆ ทำให้เรานึกถึงสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ก็เลยทำให้ตั้งใจที่จะซื้อรถคันนี้อะค่ะ สำหรับระบบที่พี่เปิ้ลชอบมากที่สุดก็คือระบบเร่งและชะลอในคันเร่งเดียวค่ะ GWM Application นะคะ สามารถเช็คสถานะรถได้ เปิดแอร์ล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ